เพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสวนหลวงร9นะคะวันนี้ วันศุกร์ที่ วันพุธที่26นะคะเดือนธันวาเนาะยายเล็กก็ เล็กจ้าได้พาเพื่อนๆมาเที่ยว มาเล่นสวนหลวงอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะก็มาช่วงนี้ ยังไม่ค่อยมีดอกไม้หรอกเนาะ ยังไม่ค่อยมีดอกไม้หรอกนะคะสาลงหมดแล้วเนาะ เหี่ยวหมดแล้วร้อนเนาะ เดี๋ยวเข้าวงกตดีกว่า นี่ คิดถึงตอนเด็กๆเนาะ โอ้ยไม่ใช่ ตอนลูกสาวยังเด็กๆนี่พากันเข้าโมงนี่นะคะ เข้าอุโมงค์นี่นะคะเข้าแล้วก็เราก็เดินหาทางออกกันนะคะนี่นะคะ ดูนะทุกคน นี่เราก็จะมาจะเอกันอย่างนี้นะ เดินหาทางออกเข้า เขาเรียกว่า วงกต นะคะเข้าอันนี้เนาะ มาเดินเล่น เราก็หาทางออกกันเอ้ยไปทางไหนเนาะ อันนี้นะตอนทีแรกหาทางออกยังไม่เจอเนาะตรงนี้ เดินเล่นกับลูกตรงนี้เนาะเด็กตอนเขาเด็กๆเดินพา กันไปหาไปทางไหนเนาะ นี่ค่ะ ถ้ามีเนี่ยเดินมาจะเอกกันเนาะ โอ้ย หาทางไม่เจอค่ะเพื่อนๆค่ะ เราจะไปทางไหนกันดี หาทางออกไม่ได้ค่ะ หาทางออกไม่ได้ค่ะเดินคนเดียวลงป่านะคะ อ้าว เรา เขาให้วิ่งหากันเราก็ไปทางลัดนะคะ ไปทางลัดทางนี้เนาะ <laughs> แล้วมาโผล่ตรงนี้ โผล่ตรงนี้เราไปไหนอีกเนาะ ไม่ได้มาเข้านานเลยเนาะ มีแต่เดินตามทางไปนะคะ วันนี้ก็ เราไปทางไหนกันดีเนาะ เมื่อเช้าลมแรงมากเลยเนาะเราก็เลยรู้สึกว่า วันนี้ก็คงจะไม่ร้อนเนาะ วันนี้ก็คงจะไม่ร้อนเนาะที่ไหนได้ล่ะ ร้อนมากเลยนะคะ ทีแรกว่าจะไม่ใส่หมวกมาเนาะ เอาหมวกมา ทีแรกว่าจะไม่ โอ้ย ป๊าดจนมุมไม่มีทางออกกลับไปคืน กลับไปทางนู้นคืนนะคะ หาทางออกไม่เจอค่ะ ไปทางไหนดี กลับมาที่เก่าคืน อุ้ยจะได้ออกไหมเนี่ย โอ้ยเราจะได้ออกจากตรงนี้ไหมเนี่ย เราไม่ใช่ไหม <laughs> โอ้ย หาทางออกไม่เจอ ลงป่าอยู่ในป่าคนเดียวนะคะ อุ้ยสมมติว่าถ้าเจอตัวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะทำยังไงเนี่ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยหาทางออกไม่เจอค่ะทุกคนค่ะเอาลอดตรงนี้ก็ได้ เอาลอดตรงนี้หน่อยนะคะโอ้ย โอ้ย ดอกไม้เขาก็อันนี้ไปหมดแล้วนะคะ เลยก็ เงียบค่ะทุกคนค่ะ กลับดึงก็เลยนึกในซอยเปลี่ยว โดดเดี่ยว ทำกายไม่มีผู้คน เดินเข้าไปหัวใจมันลม รับจะดึกก็ไม่กลัว ไม่ค่อยมีผู้คนหรอกนะคะ มันไม่ใช่เทศกาลไม่ใช่งานเนาะ มาเดินเล่นสบายๆโอ้ เขาน่าจะมีจักรยานให้เช่าเนาะ โอ้ เราก็ลืมเลย ถ้ามารถก็คงจะสบายเนาะเพื่อนๆนะคะทุกคน นี่ธรรมชาตินะคะ เงียบเงียบเงียบนะคะ ลมพัดโวยๆนะคะ เดินหาที่ เนี่ยถ้าใครจะมา ถ้าใครอยากจะมาก็มาตอนเทศไม่ใช่หน้าเทศกาลนะคะมาพักผ่อนหย่อนใจเนาะ ก็มีอยู่เนาะ ก็ดอกไม้ที่เขาเอา ดอกไม้ที่เขาเอามาประดับเขาก็ ยกไปหมดแล้วนะคะ ก็เหลือแต่นี่เนาะก็เหลือแต่ที่เขาปลูกเอาไว้อะค่ะ นี่ค่ะ ธรรมชาติค่ะวันนี้ลมเย็นเย็นนะคะ เราก็เดิน แต่ก็มีผู้คนเป็นหย่อมๆนะคะ ก็นู้นดอกไม้อยู่ฝั่งนู้นเยอะมาก ดอกไม้มีอยู่ฝั่งนู้นหย่อมๆนะคะ แต่ก็มีอยู่ฝั่งนี้ก็มีอยู่ ที่เขาปลูกไว้ ก็มีคนสวนดูแลนะแต่ว่า เราก็อยู่ข้างหน้านี่แหละเนาะ ไม่ค่อยเลย มีเขาเดินมาถ่ายรูปถ่ายอะไรกันบ้างนะแต่ว่าที่ทางประตู5ฝั่งโน้นนะคนก็เยอะอยู่นะคะ นี่นะคะดอกดาวโรย กำลังบานเขา จะเอามาปักไว้เนาะ เทียนที่เขาปลูก เงียบสงบ เห็นใครเขาถ่ายรูปฝั่งนู้น โอ้ย มันก็เป็นอะไรที่ น่าถึงอยู่นะ อุ้ย แต่ก็เงียบอยู่นะ เราก็ จะเดินไปหน้าทางนู้น นู้นคนก็อยู่ทางนู้นเยอะแยะ อุ้ยดูอย่างนี้ให้เข้าไปส่งฝั่งนู้นก็ดีเนาะ นี่นะคะ ดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมให้กำลังใจนะคะ วันนี้ ใครว่างก็มาเดินเที่ยวที่สวนหลวงร9ด้วยกันนะคะ คนก็เงียบนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ